สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเปิดคลื่นคุยข่าว คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพิรยา ภิรมย์ภักดีค่ะ คุณผู้ฟังคะเรื่องราวแรกในวันนี้นะคะ เรามาดูกันที่เรื่องราวของการพิสูจน์ค่ะว่าไทยเนี่ยอยู่แนวหน้าของโลกในเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะ พร้อมกันนี้ประเทศไทยเองก็พร้อมที่จะผลักดันค่ะไปสู่เป้าหมายการเป็นศูนย์กลางของภูมิภาค โดยทางด้านนายชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยการท่องเที่ยวไทยศักยภาพโดดเด่น ติดอันดับจากการจัดอันดับของหลายๆสำนัก จนกลายเป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทางหรือ Destination ด้านการท่องเที่ยวที่สำคัญของโลก ล่าสุดสำนักข่าว ยู เอส News และผู้ใช้บัญชี X นะคะ ชื่อ World of Statistics จัดอันดับให้ประเทศไทยเป็นประเทศที่สวยที่สุดในอันดับที่สี่ จากกว่า แปดสิบเจ็ด ประเทศ จากการจัดอันดับเมื่อปลายเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาซึ่งนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีได้สั่งการต่อเนื่อง ประเมินแนวทางในการทำงานเพื่อดึงดูดให้นักท่องเที่ยวทั่วโลก เดินทางมาเยี่ยมเยือน เร่งเครื่องในการที่จะผลักดันสู่เป้าหมายการเป็นศูนย์กลางของภูมิภาค พร้อมปักหมุดกิจกรรมสนับสนุนการท่องเที่ยวไทยยิ่งใหญ่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งจากการจัดอันดับนะคะให้ประเทศไทยเป็นประเทศที่สวยที่สุดอันดับ สี่ จากกว่า แปดสิบเจ็ด ประเทศทั่วโลก ต่อจากนิวซีแลนด์ กรีซ และอิตาลีตามลำดับ ซึ่งมีการอ้างอิงจากการตอบแบบสำรวจทั่วโลก ที่เห็นว่าประเทศเหล่านี้มีทัศนียภาพที่สวยงามที่สุด โดยให้เหตุผลส่วนหนึ่งค่ะว่าไทยเป็นหนึ่งในประเทศที่มีผู้เยี่ยมเยือนมากที่สุดในโลก แม้จะเป็นการท่องเที่ยวที่มีสัดส่วนเพียง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เท่านั้น ไทยเป็นดินแดนแห่งรอยยิ้ม หรือ Land of Smile เป็นเมืองที่มีความคึกคักทันสมัย และตั้งอยู่เคียงคู่กับสถาปัตยกรรมโบราณ ชายหาดและวัด รวมทั้งยังเป็นแหล่งรวมของการนวดแผนไทย และอาหารไทยที่ขึ้นชื่อในด้านความสมดุลของธรรมชาติรวมทั้งโฆษกสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะก็ระบุในส่วนของครึ่งปีหลังปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ประเทศไทยได้มีการจัดอันดับให้อยู่ในอันดับต้นๆของโลก เกี่ยวเนื่องกับด้านการท่องเที่ยวในหลายสำนัก ซึ่งสะท้อนและเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าไทยอยู่แถวหน้าของโลกในเรื่องการท่องเที่ยว ทั้งการจัดอันดับให้กรุงเทพเป็นอันดับที่หนึ่ง เมืองที่ดีที่สุด เกาะภูเก็ตและเกาะสมุย เกาะที่ดีที่สุดในอันดับสามและสี่ ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิอันดับที่สอง สนามบินที่ดีที่สุด และการบินไทย สายการบินที่ดีที่สุดอันดับสามในเอเชียแปซิฟิก รวมไปถึง Destin Asia นะคะ รวมถึงอันดับหนึ่งของประเทศที่น่าเยี่ยมที่สุดในโลก โดยนิตยสาร ซี อี โอ World อ่าวมาหยาเป็นชายหาดที่ดีที่สุดในอันดับ ห้า ของโลก โดยเว็บไซต์ Beach Atlas และอันดับที่สอง ประเทศจุดหมายปลายทางยอดนิยมของชาวญี่ปุ่นในช่วง Golden Week โดย Agoda แพลตฟอร์มด้านการท่องเที่ยวระดับโลกโดยท่านนายกรัฐมนตรีนะคะก็ให้ความสำคัญกับการท่องเที่ยวแต่ไม่ได้ละเลยถึงศักยภาพด้านอื่นอย่างไรก็ดีค่ะได้มีการสั่งการประเมินการขับเคลื่อนดำเนินงานและนโยบายของรัฐบาลให้เป็นรูปธรรมโดยเร็วซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้านการท่องเที่ยวร่วมกันทำงานอย่างแข็งขันเดินหน้าแผนการท่องเที่ยวในช่วงโลซีซั่นของไทยเตรียมแผนสำหรับแต่ละกลุ่มเป้าหมายให้ตอบโจทย์เชื่อมโยงการท่องเที่ยวจากเมืองหลักไปสู่เมืองน่าเที่ยวนำไปสู่การกระจายรายได้อย่างทั่วถึงและช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนอย่างยั่งยืน นั่นก็คือในส่วนของการเร่งผลักดันนะคะให้ประเทศไทยเนี่ยไปสู่เป้าหมายของการเป็นการท่องเที่ยวศูนย์กลางของภูมิภาคค่ะและเรื่องราวต่อมาคุณผู้ฟังคะในช่วงนี้นะคะทางรัฐบาลเนี่ยก็ได้มีการเตรียมแผนรับมือกับสถานการณ์น้ำเพื่อควบคุมป้องกันแก้ไขและลดผลกระทบจากภัยพิบัติในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนค่ะโดยทางด้านนายชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีได้มีการติดตามสถานการณ์ฤดูฝนอย่างใกล้ชิดเพื่อดูแลประชาชนอย่างรอบด้านและดำเนินการตามสิบมาตรการรับมือฤดูฝนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเตรียมความพร้อมและจัดตั้งศูนย์บริหารจัดการน้ำส่วนหน้าในพื้นที่สุ่มเสี่ยงภัยพิบัติเพื่อรับมือกับสถานการณ์ฤดูฝนควบคุมป้องกันแจ้งเตือนประชาชนซักซ้อมแผนก่อนเผชิญเหตุเตรียมความพร้อมเพื่อรับมือกับเหตุการณ์ไม่คาดคิดที่อาจจะเกิดขึ้นและลดผลกระทบต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนพร้อมเร่งฟื้นฟูให้กลับสู่สถานการณ์ปกติโดยเร็วโดยโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะกล่าวว่าในระยะนี้ประเทศไทยในหลายพื้นที่มีฝนตกหนักเพิ่มมากขึ้นและมีความเสี่ยงต่อการเกิดภัยพิบัติจากน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและน้ำท่วมขังบริเวณชุมชนเมืองได้รัฐบาลจึงได้ขับเคลื่อนการดำเนินการตามสิบมาตรการรับมือฤดูฝนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่มุ่งเน้นในส่วนของการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมอย่างเป็นรูปธรรมและตรงจุดตั้งแต่ต้นเหตุซึ่งนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ในฐานะประธานคณะกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือกนช.ได้มอบหมายนโยบายให้สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติจัดตั้งศูนย์บริหารจัดการน้ำส่วนหน้าในพื้นที่เสี่ยงอุทกภัยลุ่มน้ำชายฝั่งทะเลตะวันออกและลุ่มน้ำบางปะกงณจังหวัดระยองโดยได้มีการประชุมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดพร้อมลงพื้นที่ตรวจราชการติดตามเตรียมความพร้อมและซักซ้อมแผนเผชิญเหตุก่อนการเกิดภัยพิบัตินอกจากนี้รัฐบาลยังจัดตั้งศูนย์บริหารจัดการน้ำส่วนหน้าในพื้นที่เสี่ยงอุทกภัยลุ่มน้ำมูลและประชุมคณะทำงานอำนวยการน้ำส่วนหน้าในพื้นที่เสี่ยงอุทกภัยลุ่มน้ำมูลจังหวัดนครราชสีมา เพื่อเตรียมความพร้อมรองรับสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่ลุ่มน้ำมูลจากสถานการณ์ฝนตกหนักในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและได้ติดตามการรับมือกับฤดูฝนในพื้นที่เศรษฐกิจของจังหวัดนครราชสีมาและจังหวัดบุรีรัมย์บูรณาการให้หน่วยงานในพื้นที่สามารถรับมือกับภัยพิบัติที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงฤดูฝนเช่นอุทกภัยน้ำป่าไหลหลากดินโคลนถล่มโดยทั้งสองศูนย์บริหารจัดการน้ำส่วนหน้าจะดำเนินการเพื่อติดตามสถานการณ์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสำหรับศูนย์บริหารจัดการน้ำส่วนหน้าทั้งสองศูนย์จะมีการดำเนินการทั้งการประชุมติดตามข้อมูลด้านปัจจัยสภาพอากาศและสถานการณ์น้ำรายวันรวมถึงการแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างหน่วยงานและนำข้อมูลที่มีมาวิเคราะห์และประเมินเพื่อจัดทำแผนที่เสี่ยงภัยวิเคราะห์พื้นที่เสี่ยงภัยพร้อมประกาศแจ้งเตือนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและคณะอนุกรรมการทรัพยากรน้ำจังหวัดเพื่อบริหารจัดการน้ำรวมถึงแจ้งเตือนไปยังจังหวัดอำเภอสื่อมวลชนท้องถิ่นและประชาชนในพื้นที่เพื่อเตรียมการรับมือเผชิญเหตุตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนายกรัฐมนตรีได้ติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดด้วยความห่วงใยต่อพี่น้องประชาชนในช่วงฤดูฝนพร้อมได้มอบหมายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เร่งดำเนินการตั้งศูนย์ปฏิบัติการในพื้นที่ต่างๆที่มีความเสี่ยงเพื่อให้สามารถเตรียมความพร้อมในการรับมือภัยพิบัติจากฤดูฝนที่อาจจะเกิดขึ้นพร้อมบูรณาการความร่วมมือระหว่างหน่วยงานทั้งในและนอกพื้นที่ลดความสูญเสียในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนต่อไปค่ะในช่วงฤดูฝนแบบนี้ค่ะในหลายๆพื้นที่ที่เป็นพื้นที่สุ่มเสี่ยงต่อการเกิดน้ำท่วมนะคะเป็นประจำทุกปีเนี่ยก็จะต้องระมัดระวังเอาไว้นะคะโดยทางรัฐบาลเองเขาก็มีการเตรียมการในส่วนของการป้องกันการสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยไปทำการป้องกันก่อนที่จะเกิดเหตุปัจจัยเสี่ยงต่างๆเนี่ยนะคะที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงฤดูฝนแบบนี้แล้วก็ในช่วงที่ฝนตกหนักแบบนี้นะคะก็ระมัดระวังกันเอาไว้ค่ะใครที่อยู่ในพื้นที่สุ่มเสี่ยงนะคะก็เตรียมรับฟังนะคะประกาศเตือนต่างๆจากทางรัฐบาลได้ค่ะและข่าวสุดท้ายนะคะทางด้าน บี โอ ไอ ค่ะได้มีการพูดถึงผลสำเร็จในการเยือนซาอุดีอาระเบียค่ะโดยมียอดเจรจาธุรกิจกว่าหนึ่งร้อยคู่จับมือในด้านของการลงทุนของทั้งสองประเทศค่ะโดยทางด้านนายนฤทธิ์ เทิดสถิรศักดิ์เลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุน บี โอ ไอ เปิดเผยหลังจากมีการจัดตั้งคณะหน่วยงานภาครัฐและเอกชนนำโดยนายมาริศ เสงี่ยมพงษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเดินทางเยือนประเทศซาอุดีอาระเบียระหว่าง สิบสามถึงสิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมเป็นประธานเปิดสำนักงาน บี โอ ไอ ณ กรุงริยาดประเทศซาอุดีอาระเบียอย่างเป็นทางการในวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมา โดยเผยว่าการจัดการประชุมภาคธุรกิจไทยซาอุดิ Investment Forum และการเจรจาจับคู่ธุรกิจณกรุงริยาดประเทศซาอุดิอาระเบียในครั้งนี้ ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างดี ได้รับความสนใจจากนักธุรกิจไทยและซาอุดิอาระเบีย รวมถึงนักธุรกิจจากประเทศต่างๆ ในภูมิภาคตะวันออกกลาง เข้าร่วมงานกันอย่างคับคั่งกว่า สามร้อย คน จากกว่า สองร้อย บริษัทหรือหน่วยงาน และเกิดการเจรจาธุรกิจกว่า หนึ่งร้อย คู่ นอกจากนี้ภายในงานยังมีการลงนามบันทึกความเข้าใจด้านความร่วมมือทางธุรกิจรวม สิบเอ็ด ฉบับในหลากหลายสาขา เช่น อุตสาหกรรมการเกษตร อาหาร ชิ้นส่วนยานยนต์ วัสดุก่อสร้าง การจัดงานอีเวนต์และเทศกาล เกมและ อีสปอร์ต การผลิตน้ำหอม และธุรกิจที่ปรึกษาเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนสำหรับบริษัทเอกชนของไทยที่เข้าร่วมกิจกรรม Investment Forum และการเจรจาธุรกิจในครั้งนี้ถือเป็นบริษัทชั้นนำในกลุ่มอุตสาหกรรมต่างๆ เช่นอุตสาหกรรมสุขภาพและการแพทย์ โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ กล้วยน้ำไทย สมิติเวช และพระรามเก้า อุตสาหกรรมพลังงาน บริษัทปตท.บ้านปู และ Gulf Energy อุตสาหกรรมเกษตรและอาหาร กลุ่ม ซี พี บริษัทเบทาโกรและสหฟาร์ม อุตสาหกรรมบริการสนับสนุนการท่องเที่ยว Minor International สถาบันการเงินธนาคาร เอ็กซิม และธนาคารอิสลามเป็นต้น นอกจากนี้ยังมีผู้บริหารจากหอการค้าไทยและสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยร่วมคณะด้วย จากการเจรจาธุรกิจกว่า หนึ่งร้อย คู่ พบว่านักลงทุนซาอุดิอาระเบียหลายรายให้ความสนใจกับการลงทุนในอุตสาหกรรมเป้าหมายของไทย ทั้งกลุ่มอุตสาหกรรมเกษตรและอาหารแปรรูป สุขภาพและการแพทย์ พลังงานสะอาด ชิ้นส่วนยานยนต์ และธุรกิจบริการซึ่งความสำเร็จในการเยือนซาอุดิอาระเบียในครั้งนี้ค่ะ ก็สะท้อนให้เห็นถึงความสัมพันธ์ที่แนบแน่นระหว่างสองประเทศ รวมถึงความมุ่งมั่นตั้งใจในการเร่งผลักดันความร่วมมือ เพื่อส่งเสริมการลงทุนระหว่างกัน เพื่อให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรมมากขึ้น และถือเป็นโอกาสของไทยในการเข้าไปมีส่วนร่วม ในแผนการส่งเสริมการลงทุนครั้งสำคัญของซาอุดิอาระเบีย เพื่อสร้างระบบห่วงโซ่อุปทาน ในอุตสาหกรรมที่หลากหลาย ลดการพึ่งพารายได้จากการส่งออกน้ำมัน รวมถึงการพัฒนาสู่เศรษฐกิจคาร์บอนต่ำ ตามวิสัยทัศน์ซาอุดิอาระเบีย สองพันสามสิบ ซึ่งสอดรับกับวิสัยทัศน์ Ignite Thailand ของรัฐบาลไทย การเปิดสำนักงาน บี โอ ไอ ณ กรุงริยาดประเทศซาอุดิอาระเบีย ซึ่งเป็นสำนักงานในต่างประเทศแห่งที่ สิบเจ็ด ของ บี โอ ไอ และเป็นแห่งแรกในภูมิภาคตะวันออกกลาง จะเป็นกลไกสำคัญในการเชื่อมโยงการลงทุนระหว่างไทยและซาอุดิอาระเบีย รวมทั้งประเทศในภูมิภาคตะวันออกกลาง เช่น คูเวต กาตาร์ บาห์เรน สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ และตุรกี ซึ่งซาอุดิอาระเบียให้ความสนใจในการใช้ประเทศไทยเป็นฐานการลงทุนและฮับแห่งใหม่ของซาอุดิอาระเบียในภูมิภาคนี้ โดย บี โอ ไอ พร้อมใช้เครื่องมือสิทธิประโยชน์และบริการด้านต่างๆ เพื่อสนับสนุนให้เกิดการลงทุนไม่ว่าจะเป็นการเข้ามาตั้งฐานการผลิต การจัดตั้งสำนักงานภูมิภาค หรือการร่วมกับธุรกิจไทยเป็นต้นค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะ และก่อนจะจบรายการค่ะ เรามาปิดท้ายกันที่บทเพลง เจ็ดสิบสอง พรรษามหามงคลโดยกองทัพเรือ ซึ่งเป็นบทเพลงเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมพรรษา หก รอบ และหากคุณผู้ฟังต้องการจะรับฟังรายการย้อนหลัง สามารถติดตามรับฟังได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast ดิฉันพิรยา ภิรมย์ภักดีและทีมงานทุกท่านต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ประกายแสงวชิราชาบรรเจิดแสนประเสริฐอำนวยสุขทุกแห่งหน สุภฤกษ์เบิกฟ้ามหามงคล พ้องชน ยินดีปรีดา เจ็ดสิบสองพรรษามาบรรจบ น้อมจิตนบถวายพระพรองค์ราชา ทรงปิดทองหลังองค์พระปฏิมา พระมหากรุณาธิคุณอบอุ่นใจ
ประกายแสงวชิราชาบัญเจิด แสงประเสริฐอำนวยสุขทุกแห่งหน สุภฤกษ์เบิกฟ้ามหามงคล ของชน ยินดีปรีดา เจ็ดสิบสองพรรษา
เจ็ดสิบสองพรรษามาบรรจบ
มาบรรจบ น้อมจิตนบถวายพระพรองค์ราชา
องค์ราชา
ทรงปิดทองหลังองค์พระปฏิมา พระมหากรุณาธิคุณอบอุ่นใจ ทุกทุกก้าวทรงเดิ ไปทั่วทุกทิศ ทุกดวงจิตรวมดวงใจถวายพระพร
รอยพระสวนเปี่ยมเมตตา ป้องพระสงฆ์ปกประชาด้วยห่วงใย แผ่นดินทองแผ่นดินธรรมแผ่นดินไทย ทำรงไว้ทางพอเพียงที่เพียงพอ
รอยพระสวนเปี่ยมเมตตา ป้องพระสงฆ์ปกประชาด้วยห่วงใย แผ่นดินทองแผ่นดินธรรมแผ่นดินไทย ทำรงไว้ทางพอเพียงที่พอ รอยพระสวนเปี่ยมเมตตา องค์พระศกปกประชาด้วยห่วงใย แผ่นดินทองแผ่นดินธรรมแผ่นดินไทย ทำรงไว้ทางพอเพียงที่เพียงพอ แสนวชิราเจ้าบรรเจิด แสนประเสริฐอำนวยสุข ทุกแห่งหน สุขเลิศเบิกฟ้ามหามงคล ของชน ยินดีปรีดา
เจ็ดสิบสองพรรษามาบรรจบ น้อมจิตนบถวายพระพ
น้อมจิตนบถวายพระพรองค์ราชา
รองค์ราชา ทรงปิดทองหลังองค์พระปฏิมา
หลังองค์พระปฏิ
พระมหากรุณาธิคุณอบอุ่นใจ
ทำรงไว้ทางพอเพียงที่เพียงพอ
กองทัพเรือจัดตั้งกองทุนน้ำใจไทยเพื่อผู้เสียสละในจังหวัดชายแดนภาคใต้และพื้นที่รับผิดชอบกองทัพเรือเพื่อนำไปมอบให้กำลังพลกองทัพเรือและครอบครัวที่เสียชีวิตหรือบาดเจ็บทุพพลภาพจากการปฏิบัติหน้าที่ ร่วมบริจาคเงินสมทบทุนช่วยเหลือได้ที่ธนาคารทหารไทยธนชาตจำกัดมหาชนสาขากองบัญชาการกองทัพเรือหมายเลขบัญชี หนึ่ง หนึ่ง ห้า สอง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ แปด เจ็ด สอง ชื่อบัญชีกองทุนน้ำใจไทยเพื่อผู้เสียสละในจังหวัดชายแดนภาคใต้และพื้นที่รับผิดชอบกองทัพเรือ กรุณาส่งหลักฐานการโอนเงินมาที่กรมการเงินทหารเรือหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สี่ เจ็ด ห้า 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 เจ็ด หรือ ศูนย์ สอง สี่ เจ็ด ห้า สี่ ห้า แปด สี่